สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมของวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผม ก่อนที่จะไปดูนะครับผม ผลสรุปและดูแนวทางวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราช มัดรวมฮานอยวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วางรูดไว้นะครับผม วางรูดไว้ สาม กับ สี่ นะครับผม นะครับ สาม มากี่ครั้งครับผม หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้งนะครับผม หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้งนะครับ สาม มา สาม ครั้ง สี่ ครับผม หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้งนะครับ สี่ มา สอง ครั้งนะครับผม ครับผม เท่ากับ ห้า ครั้งนะครับ ตัวรูด นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผม เลขรัดเพิ่มให้สอง นะครับ แยกเฉพาะกิจกาชาดนะครับ รูด สี่ กับ เก้า นะครับ สี่ กับ เก้า ไม่มานะครับผม ปกติ วี พี พิเศษปกติ วี พี ให้รูด สาม กับ เก้า นะครับ มาดูพิเศษครับ พิเศษ สาม มา หนึ่ง ครั้งนะครับผม ปกติ เก้า มา หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้งนะครับผม ตรงนี้มา สอง ครั้ง สาม มา หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้งนะครับผม นี่ครับผม ครับผม ก็ ห้า ครั้งนะครับ เฉพาะ สาม ฮานอยนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มพิเศษตรงนี้ครับผม ชุดวัดใจ สามเก้าสี่เก้า นะครับผม นะครับ มา เก้าสองสาม นะครับผม นะครับ แทนที่จะเป็น เก้าสี่สาม นะครับผม นะครับ ออก เก้าห้า นะครับ ให้ เก้าสี่ ออก เก้าห้า นะครับผม นะครับ นะครับ นี่คือชุดวัดใจที่เพิ่มให้ดูใหม่นะครับผม ก็มาดูครับผลครับผม ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก <coughs> เก้าหกหนึ่งแปดศูนย์ ก็เข้าไปที่หกหนึ่งหนึ่งหกคู่เจาะคู่ คู่เจาะนะครับผมหกหนึ่งบนนะครับของเฉพาะกิจ นะครับ ฮานอยกระชาติผลที่ออกสองหกห้าหกเจ็ด ก็เข้าไปที่หกห้าห้าหกบนนะครับผม เอฟ ซี ตรงนี้ครับผม ฮานอยพิเศษผลที่ออก แปดศูนย์สามสามสี่ ก็เข้าไปที่สามสี่คู่เจาะคู่เน้นนะครับผมดีใจด้วยครับ เอฟ ซี ครับ นะครับผม ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก สี่ศูนย์สี่เก้าห้าก็เข้าไปที่รูดห้านะครับ วี พี ครับผมผลที่ออกเก้าสองสาม หนึ่งเก้า เข้าไปที่คู่เจาะคู่เน้นสองสามนะครับผมสองสามบนนะครับ ดีใจด้วยครับผมแล้วก็เข้ารูดเก้านะครับและรูดสามนะ ดีใจ เอฟ ซี ด้วยครับผมนะครับ นะครับผม ขอให้โดนขอให้เข้าแบบนี้ทุกๆวันนะครับผมนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาเห็นคลิปหรือกดติดตามกดไลค์กดแชร์อยู่แล้วให้มีนะครับผมโชคมีลาภกับช่องเลขลาดทุกคลิปทุกครั้งครับผม มาดูของวันที่สิบหกครับผมเลขลาดปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ เลขนาคราช สิบหก มีนาคมหกแปด ครับผม มัด รวม ฮานอย นะครับผม มัดรวมฮานอย <coughs> รูด นะครับผม <coughs> คู่เจาะนะครับผมเลขรหัสวางไว้หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งครับ <coughs> เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง นะครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษนะครับผม ปกติ วี พี ครับ เลขนาคราชเน้นไปที่ นะครับผม หกเก้าหกศูนย์ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ แปดเก้า เก้าศูนย์ครับผม ตัวรูดนั้นนะครับผม <coughs> ตัวรูดรูดไปที่ นะครับผม แปด กับหกนะครับผม นะครับ โอเคครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมนะครับ ท้ายนี้นะครับผม เลขนาคราชก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ